ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร 5. พลโทฉลวย แย้มโพชัย รองประธานมูลนิธิหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 6. คุณ พันกรลวี ปานแก้ว ผู้แทนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว 7. ผอ.สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตร 8. วัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร 9. นายอำเภอโพธิ์ทะเล 10. คุณตุ๊กตาแซ่เอียะ 11. คุณอัครนันท์สืบสกุลานันท์ 12. คุณนวรัตน์สืบสกุลานันท์ทั้ง 12 ท่าน ขอทุกท่านยืนชิดอาสน์เลยนะครับ รอนิดนึงนะครับพร้อมกันจะได้นั่งลงแล้วประเคน รอนิดนึงนะครับจะได้นั่งลงพร้อมกัน ขอผู้แทนนะครับ พร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านนั่งลงครับ โอเคพร้อมกันครับขอเรียนเชิญครับ หลังจากประเคนแล้วขอเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมเพื่อเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์ ในช่วงที่ประธานสงฆ์นะครับถวายอดิเรกให้ทุกท่านลดมือลงนะครับ เริ่มตั้งแต่อดิเรกกับวัสสตังชีวโตนะครับเป็นการถวายพระพรราชาลดมือลง จนกระทั่งท่าน กล่าวถึงขอถวายพระพรจบลงแล้วยกมือขึ้นรับพรออกนะครับ ลำดับต่อจากนี้พระสงฆ์จะอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีนะครับ ขอทุกท่านเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรสืบต่อไป
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เอ กายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขี เต กายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขี เต กายุโกภวะอภิวาทนาสี เรสเนจังวุ ตจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง อา ลังโส อัตลาโส สุขิโต วิโรโน โค สสะสะเนอโล โค สุขิโต โห หิสาสะ เพ หิยาติปิโส อัตลาโส สุขิโต วิรุณโน พุทธัสสะสะเนอโล โคสุขิโต โหหิสาสะเพ หิยาติปิโส อัตลาโส สุขิโต วิรุณโน โคตัสสะสะเนอโล โค สุขิโต โห หิสาสะเพ หิยาติปิ อติเรกวัสสตังชีวโต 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 ทีคายุโกโหโต อโรโคโหโต ทีคายุโกโหโต อโรโคโหโต สุขิโตโหโต ปรเมนทมหาราชา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรสา ภวตุ สัพพทา ขอถวายพระพร ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต
แต่ลำดับนี้ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรประธานในพิธี กราบพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญทุกท่านลุกยืนขึ้นครับ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งหมด ตรง
จากนั้นประธานกราบลาประธานสงฆ์ เรียนเชิญทุกท่านนะครับไปรับประทานอาหารทางด้านโน้นได้เลยนะครับสถานที่บริเวณนี้จะใช้เป็นสถานที่ บรรพชาสมณเณรนะครับ น่าจะ มณฑลฐานบกที่36นะครับมายืนด้านหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวท่านผบ.มณฑลจะบันทึกภาพด้วยนะครับ เฉพาะนาคจากมทบ36นะครับมายืนด้านหน้าเลยครับด่วนเลยครับ เดี๋ยวจะใช้สถานที่บวชเณรนะครับ เฉพาะมณฑลนะครับเป็นนาคจากมณฑลไหม เป็นใช่ไหม มาจากมณฑลฐานบกที่31หรือเปล่าไม่ใช่นั่งลงครับเอาเฉพาะที่หน้าที่เป็นมาจากมทบ36ครับออกไปดึงทางหน้าเลยครับเดี๋ยวท่านผบ.มณฑลจะบันทึกภาพด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับเชิญรับประทานอาหารนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์สถานที่เพื่อใช้เป็นสถานที่ให้การบรรพชาสมณเณรนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเคลียร์บริเวณนี้นะครับเพื่อใช้เป็นสถานที่บวชเณรก่อนฉันเพลนะครับ
เราถ่ายกันเองกันไหม
นาคอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะเข้าบวชเณรนะครับ นาคอย่าเพิ่งแตกนะครับนาคเดี๋ยวจะบวชเณรนะเดี๋ยวไม่ทันเพลนะครับ เดี๋ยวบวชเณรแล้วไม่ทันฉันเพลนะครับรีบเลยครับมานั่งที่เดิมครับ ฮะ บวชเณรครับ บวชเณรก่อนฉันเพลครับอาจารย์ เดี๋ยว อ๋อโอเคเอางั้นก็ จะได้ กราบเรียนท่านผู้ประชาท่านนะครับเดี๋ยว งั้นก็ นาคไปทานข้าวก่อนเลยด่วนเลยแล้วก็จะรีบกลับมานะครับ
ตอนบวช
ได้หมดแล้วนะคะผอ.นอกจากบางคนแค่นั้นที่มัน
อะไร